แม้ว่าจะมีข่าวแว่วออกมานะครับว่าพระเอกในละครเรื่องรักเกิดในตลาดสดของพี่ออฟพงษ์พัฒน์จะเป็นมาริโอแต่เจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจครับต้องรอผู้ใหญ่อีกทีนึงแต่โดยส่วนตัวดีใจฮะถ้าหากจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ออฟอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่คิดด้วยกับการเปรียบเทียบกับรุ่นพี่อย่างคุณแอนดรูซึ่งก็เล่นไว้ดีมากทีเดียวครับ
โก้ก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกันครับ แล้วก็ก็ตอนนี้ก็ยังสรุปอะไรไม่แน่นอนครับ ก็ต้องขอให้ผู้ใหญ่เขาดูเรื่องเรื่องของนักแสดงเรื่องของอะไรอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ว่ารู้รู้แค่ว่าเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นละครของอาออฟผมเรียกอาออฟพงษ์พัฒน์ฮะ แต่ว่าก็ดีใจครับที่ได้ทำงานกับอาออฟอีกเพราะว่าเคยได้ร่วมงานในหนังเรื่องชิงหมาเถิดกับอาออฟอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
อย่างเงี้ยค่ะจะหนักใจไหมคะเพราะว่าบทแอนดรูพี่แอนดรูเมื่อก่อนเงี้ยก็ดูแบบว่าเออเล่นได้ดีมาก
ผมก็ไม่อยากเอาไม่อยากแบบว่าไป worry เรื่องนั้นนะครับ เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องใหม่เรื่องของพล็อตเรื่องของอะไรก็อาจจะเปลี่ยนไปบทก็อาจจะเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าได้ร่วมงานกับแต้วอีกครับ
ทำไมเขามันส่งบทมันดีหรือ
แต้วน่ารักครับ
อ๋อ
น่ารักอ่ะ
น่ารักกว่ากุ๊กกิ๊บเปล่าคะ
อืม ก็คือกุ๊บกิ๊บก็ คือน่ารักกว่าเอ้ยไม่ใช่
แหม หรือว่าเพราะมีชื่อเป็นพระเอกในลำดับต้นๆของพี่ออฟนะครับก็เลยไม่วายครับงานนี้โดนมองว่าเป็นลูกรักมาแข่งกับหนุ่มบอยปกรณ์ด้วย
ลูกลูกรับลูกรักอาออฟหรือเปล่าก็ ถ้าเป็นก็ดีครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวตอนนี้ที่บ้านอาออฟก็แบบมีฝงมีฝุ่นก็เช็ดพวกเฟอร์นิเจอร์เก่าของเขาอะไรเงี้ยฮะครับรถของเขาที่เขาเก็บไว้ผมก็จะเอามาขับอะไรเงี้ยฮะ คือเราก็สนิทกับออฟอยู่แล้วเพราะว่าอย่างพี่บอยแล้วก็อย่างอย่างออฟเนี่ยก็เป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันก็คือหม่อมน้อยอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ถ้าได้ทำงานกับออฟก็เหมือนเหมือนทำงานกับอาจารย์คนหนึ่งอะครับคือออฟเป็นทั้งผู้กำกับเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งอาจารย์อะไรเงี้ยคือแบบก็ได้ทำงานกับออฟก็แบบ happy มากๆอยู่แล้วพี่
ยืนยันนะครับว่าไม่ได้เป็นลูกรักแต่ถ้าเรื่องไหนมีชื่อของออฟพงษ์พัฒน์เป็นผู้กำกับหนุ่มโอ้เขาพร้อมเสมอครับ